สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดแพ็ค Iconic Moment FC BARCELONA ครับซึ่งมีคุณผู้ชมนะครับส่งมาบอกเลยว่าไว้วางใจอย่างนี้ก็ต้องจัดให้ครับงบ สองพันห้าร้อย ทองครับแล้วก็นี่คือหน้าตาทั้งสามคนนะครับ Iconic บราซิลเนี่ยสองคนแล้วก็สเปนหนึ่งคนครับเป็นโรนัลโญ่นะครับแล้วก็โรมาริโอครับอีกหนึ่งคนเนี่ยจะเป็นเป๊ปแต่โรมาริโอนะครับเป็น Iconic ที่เจ้าของไอดีอยากได้มากที่สุดแล้วในบรรดาสามคนที่มาให้เปิดนะครับเป๊ปก็ไม่ธรรมดานะครับสามคนนี้ใครก็ได้นะผมว่าแต่เจ้าของไอดีเน้นเลยว่าขอโรมาริโอเป็นนักเตะ Iconic ที่มาใหม่ด้วยนะครับ ซี เอฟ ด้วย Fox in the Box นะครับสำหรับคนนี้ไปฮะกดเหมือนเดิมครับผมก็กดไปมั่วแหละนะครับทรงสูตรเนี่ยถ้ามีนะมันต้องสามร้อยทองได้สามตัวนะครับครั้งแรกอื้อหือมีค้างเล็กน้อยฮะเฮ้ยเป็นแฟรงกี้เดจองนะบอลดำเปิดมาก็ได้อยู่นะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาต่อฮะผมก็จะกดแบบนี้แหละนะครับกด Iconic สองครั้งนะครับแล้วก็ก็ไปเปิด Base Player อีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นปีเก้ละกันนะครับเพราะว่าถ้าเปิดรวนเนี่ยมารู้สึกว่าจะแบบจะไม่ตั้งใจเปิดอู้หูยังไม่มาฮะไม่เป็นไรครับเป็นบรูโน่เฮนริเก้ฮะของฟลาเมงโกครั้งที่สามครับไปสองร้อยทองนะตอนนี้กดเหมือนเดิมครับกดที่โรมาริโอนะฮะมาครับขอแจมแจมหน่อยนะครับโรมาริโอปีเก้จัดไปมาไหมฮะยังไม่มาครับถามว่ากดดันนะไปตกสเปนด้วยฮะโอเคเนโต้ครับคนนี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นหน้าเลยนะเวลาเล่นให้บาร์ซ่านะครับผมมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สี่แล้วฮะสูตรเดิมนะเปลี่ยนคนหน่อยมาสูตรเดิมนะผมกดสองหนึ่งอย่างนี้แหละนะครับถ้ากดรัวเนี่ยไม่ใช่ไอดีผมไงเกรงใจโอเคจัดไปฮะขอโอ้ยังไม่ชมพูครับยังไม่ชมพูยังไม่ชมพูได้เลยเบลโอเคมาต่อเอ้าอะไรวะเนี่ยโอเคมาสูตรเดิมนะครับเรากดสูตรเดิมไปย้ำที่โรนินโญ่ฮะโอเคเตรียมตัวฮะต้องมาต้องมาครับมาขอหน่อยขอยังไม่ชมพูครับปีเก้ได้อยู่บอลดำมาเหลือ สองพัน ทองนะฮะคือไม่ใช่ดีตัวเองด้วยไงก็อาจจะกดดันเล็กน้อยมาอีกสักทีนึงแล้วก็สูตรเดิมครับผมแฟงเก้ขอเน้นๆโอเคจัดไปอื ยังข่าวจั๊วยังข่าวจั๊ว ยังข่าวจั๊วเลยครับผม ยังไม่ออกฮะ ทองก็ลดลงไปเรื่อยๆครับมาสูตรเดิม ยังอยู่กับพี่โรนัลดินโญ่นี่แหละมาแฟรงกี้เหมือนเดิมฮะเตรียมตัวฮะ ลุย ขอแบบเน้นๆ โอ้โห ยังไม่ชมพูครับเป็นประตูฮะสเตเกน มา พันแปด เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ทองกับสูตรเดิมฮะกดคนเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเป๊ปนะฮะเป๊ปสองนะครับลองเล่หนึ่งพร้อมเตรียมตัวลุย โอ้ย อืมมีแบบนิดหน่อยนะ ยึกยักนิดหน่อยฮะแต่ยังไม่มาฮะ ขอหน่อยนะครับโรนัลดินโญ่ ไปฮะ โอเคสูตรเดิมครับเป๊ปเปลี่ยนสักคนหนึ่งโรมาริโอปิดท้ายด้วยปีเก้ ขอเน้นเน้นนะ โอ้โหมาไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาค้างค้างค้างแบบนี้มันมาครับคุณผู้ชมโอ้โห มันค้างอย่างนี้ครับ โอเคยังค้างอยู่นะไอคอนิกโอ้โหเท้าขวาเฮ้ยผิวคล้ำๆอย่างนี้ โอ้โหจบแล้วผมยาว โรนัลดินโญ่ครับอือเห็นมัดจุกมานี่เห็นเลยนะฮะ โอ้ได้อยู่ครับแตกไปหนึ่งฮะ หนึ่งพันหกร้อยทองครับตอนแรกมันงบ สองพันห้าร้อย เก้าร้อยทองแตกหนึ่งฮะโรนัลดินโญ่แต่เจ้าของไอดีอยากได้โรมาริโอครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วนะครับอาจจะไม่ตรงตามเป้าแต่ก็ได้อยู่มาย้ำปีเก้อีกทีฮะ ขอเน้นๆนะ ได้อยู่นะครับตัวหนึ่งมา อือไม่ค้างว่ะคลิปโอ้โหอุสมานเดมเบเล่ ปีกซ้ายครับ คือถ้าค้างเนี่ยผมไม่ค้างนานแล้วนะโอเคครับคลิปนี้ยังมีค้างอยู่นะครับผมไปต่อฮะ ผมไม่ค้างนานเลยนะจริงๆฮะเป๊ปฮะโรเมโรสูตรเดิมไปปีเก้ขอหน่อย เมื่อกี้ก็กดอย่างนี้แหละคุณผู้ชม โอ้โหยังขาวอยู่ครับ โอเค โอเคเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย ทองครับ ไปเหมือนเดิม ขอเน้นๆนะครับผมก็กดวนอยู่อย่างนี้แหละนะครับโรนัลดินโญ่ฮะจัดไปโรมาริโอแล้วปิดท้ายที่คนที่คนที่คนที่ปีคนที่ปีแล้วมาลุย ขอขอ โอ้ยังขาวครับ ยังขาวครับโอ้โห ทองก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ กับเป้าหมายของเราคือโรมาริโอครับ ขอหน่อยนะครับขอหน่อยมาลองเล่พร้อมฮะ สามสองไป ขอหน่อย อือ ยังไม่ชมพูครับเซกี้โรเบโตแบ็คขวาบาซ่าครับ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย แล้วคุณผู้ชม โอ้โหพอดีไหมไม่พอเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากได้โรมาริโอ นะครับจัดมาขอเน้นๆขอเน้นๆโรมาอีกทีนึง ไป อีกที เมสซี่ มาครับ ลุย โอ้ยยังขาวอยู่ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ เหลืออีก สิบเอ็ด ครั้ง จะมาไหม ไปโรมาริโอต้องมาอีกเท แล้วเราไปปิดสูตรเดิมครับที่เป๊ปอีกคนนึงลุย มา ต้อง โอ้ยังไม่ออกครับผมกดไปมั่วแล้วนะตอนนี้กดหมดอะนะครับกดดูหมดอะ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคสามัญประจำบ้านนะครับประจำประจำเกมอะ มา อีกเท จะมีไหม จะมีไหมปีเก้คนดีคนเดิมเนี่ยจัดมาฮะขอแบบเน้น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 ปีเก้ โอ้โหยังขาวอยู่ครับ โอเคเหลือเก้าร้อยเก้าสิบทอง นะครับเก้าร้อยเก้าสิบทองครับ โรมาริโอเนี่ยต้องมานะครับโรมาริโอต้องมานะครับบอกไว้เลยว่าต้องมา มาสูตรเดิมลองเลย สามสองลุยฮะ ขอแบบ ยังขาวครับ ตัวเดียวจริงอะดานิเอลเวสนะฮะจะมาตัวเดียวจริงเหรอครับผม โอ้โหขออีกสักอีกสักคนนึงนะขออีกสักคนนึงนะครับเผื่อให้คุณผู้ชมเนี่ย มาลองเล่สูตรเดิมครับสามสองแล้วพอไปครับ ขอ โอ้โหยังขาว เฮ้ย ยังขาวครับคำนี้เนี่ย คลิปนี้ติดปากเลยนะครับยังขาวครับเป๊ะไป มา ช้าๆหน่อยโรมาริโอปิดท้ายที่ลองเล่ จัดมาขอแบบเน้นๆอีอี ขาวไหมโอ้ขาวจริงด้วย ไม่ชมพูจริงว่ะคุณผู้ชม เหลือหกร้อยละ หกร้อยทอง หกร้อยทองกับความหวังขออีกหนึ่งคน เป็นโรมาริโอคนนี้ นะครับมาปีเก้ปิดที่โรมาริโอ จัดมาเปลี่ยนสูตรหน่อย ลุยที่จริงไม่มีสูตรหรอกนะครับดวงล้วนๆแล้ว เดเนียลี่ได้อยู่ มา ขอชมพูชมพู มา เอาโอเคมาต่อครับโรมาริโอไปที่ปีเก้แล้วเราจะปิดที่โรมาริโอจัดไหม คอแบบสูตรนี่สูตรนี่คอแบบเน้นๆสูตรนี่ มันเป็นอะ อะไรวะเนี่ย เน็ตเหรอเน็ตหลุดเหรอ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เปิดวะ Connection โอเคครับเจ้าของ ไอ ดี น่าจะเข้ารหัสแล้วนะครับก็ยังเปิดไม่หมดเลยนะก็ไม่เป็นไรครับเจ้าของ ไอ ดี เข้าไปก็ได้มาหนึ่งคนก็รับรู้ไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับผมและเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ